สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ คาถาแก้โรคภัย โรคเวร โรคกรรม หมั่นสวดภาวนา หรือฟังเป็นประจำ แก้โรคภัยไข้เจ็บ โรคเวรโรคกรรม รักษาคนป่วย ใครป่วยหนักจะหาย ป้องกันอันตราย แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกลัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโลคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกลัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโลคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกลัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโลคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก Yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dukkharassa yadidaṃ piṇḍapāto uddisena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogābhayādhi antarāyo vinassanti. Na ma bha dha dhātu mattako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dukkharassa yadidaṃ piṇḍapāto uddisena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogābhayādhi antarāyo vinassanti. Na ma bha dha dhātu mattako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dukkharassa yadidaṃ piṇḍapāto uddisena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogābhayādhi antarāyo vinassanti. Na ma bha dha dhātu mattako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dukkharassa yadidaṃ piṇḍapāto uddisena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogābhayādhi antarāyo vinassanti. Na ma bha dha dhātu mattako yāvadeva ayaṃ kāyo ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนา นุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนา นุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนะ สัพพะพุทธา นุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนา นุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนะ สัพพะพุทธา นุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนา นุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนะ สัพพะพุทธา นุภาเวนะ สัพพะเทวตา Sabbarogābhayādhi antarāyo vinassanti. นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุททิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ antarāyo vinassanti. นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโลคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุมัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธา นุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนา นุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธา นุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนา นุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธา นุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนา นุปัสสี ทุกรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑะปาโต อุทธิเสนะ สัพพะพุทธา นุภาเวนะ สัพพะเทวตา สัพพะโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ นะมะพะทะ ธาตุ มัตตะโก ยาวะเทวะ อะยังกาโย ยาปะนายะ เวทนา นุปัสสี Dukrassa yadidaṃ piṇḍapāto uddisena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogābhayādi antarāyo vinassanti.